รีวิววันนี้พบกับ Venu สาม สมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่จาก Garmin ที่อัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ให้เหมาะกับการใช้งานทั้งด้านสุขภาพและไลฟ์สไตล์ ภายในกล่องจะมีตัวเรือนสมาร์ทวอทช์พร้อมสายซิลิโคนที่ทำความสะอาดง่าย สายชาร์จรูปแบบ ยู เอส บี-C to Garmin ปลั๊กที่ชาร์จไวขึ้นจากรุ่นเดิม โดยพอร์ตชาร์จจะอยู่บริเวณด้านหลังหน้าปัดนาฬิกา และยังมีชุดคู่มือแนะนำการใช้งานอีกด้วย การออกแบบ Venu สาม หน้าปัดมาในขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมกระจก Gorilla Glass และขอบหน้าปัดทำจากสแตนเลสสตีลทำให้เป็นรอยได้ยาก หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED สีสันสดใส ความละเอียด สี่ร้อยห้าสิบสี่คูณสี่ร้อยห้าสิบสี่ พิกเซล น้ำหนักเพียง สี่สิบเจ็ด กรัม และยังมีหน้าปัดขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความละเอียด สามร้อยเก้าสิบคูณสามร้อยเก้าสิบ พิกเซล เหมาะมากสำหรับคนข้อมือเล็ก หรือคนที่ต้องการความเบายิ่งขึ้น เพราะหนักเพียง สี่สิบ กรัม เรียกได้ว่านอกจากจะมีถึง สอง ขนาด ยังเพิ่มคุณสมบัติต่างๆ เข้ามามากมาย ซึ่งบางส่วนเป็นการเพิ่มเข้ามาเป็นครั้งแรก เช่นการติดตามการงีบหลับ ตลอดจนโค้ชการนอนหลับ และแม้แต่สรุปรายงานรายวันในช่วงเย็น นาฬิกายังเพิ่มคุณสมบัติในโหมดกีฬากว่า สามสิบ ชนิด รวมถึงโปรไฟล์กีฬาที่เพิ่มขึ้น และการรองรับโหมดกีฬาของผู้ใช้วีลแชร์ นอกจากนี้ Garmin ยังได้เพิ่มฟีเจอร์ยอดนิยมอีกมากมาย จากนาฬิการะดับ High-End เช่น Morning Report เมนูล่าสุด และไฟฉายบนหน้าจอ โดยตัวเครื่องจะมีปุ่ม สาม ปุ่ม พร้อมหน้าจอ AMOLED ระบบสัมผัส ปุ่มทั้ง สาม ปุ่มนั้นยังน้อยกว่านาฬิกา Garmin ซีรีส์อื่นๆที่ไม่ใช่ Venu ซึ่งโดยทั่วไปจะมีปุ่ม ห้า ปุ่ม แต่ยังสามารถควบคุมนาฬิกาโดยใช้ปุ่มเฉพาะระหว่างเล่นกีฬาได้ค่อนข้างง่าย แต่สำหรับการใช้งานที่ไม่ใช่กีฬาจะต้องใช้นิ้วในการปัดและเลือกรายการ เช่น widget หรือบางเมนู จุดแรกอยู่บริเวณมุมขวาบนหน้าปัด เป็นปุ่มสำหรับการกดเข้ากิจกรรมกีฬาและกดค้างเพื่อเข้าสู่โหมดการควบคุม ถัดมาจะเป็นปุ่มตรงกลาง กดเข้าเพื่อดูการใช้งานล่าสุด หรือกดค้างไว้เพื่อใช้คำสั่งเสียง รุ่นนี้รองรับการโทรเข้าโทรออกและการใช้คำสั่งเสียงได้ทุกขนาด จากเดิมมีเฉพาะรุ่น Venu ทู Plus สุดท้ายจะเป็นปุ่มล่างขวา กดค้างเพื่อเข้าการตั้งค่า Venu สาม มาพร้อมสายซิลิโคนแบบ Quick Release ขนาด ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ส่วน Venu สาม เอส มาพร้อมสายซิลิโคนแบบ Quick Release ขนาด สิบแปด มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกเพลงได้ถึง หกร้อยห้าสิบ เพลงผ่านหน่วยความจำตัวเครื่อง แปด กิกะไบต์ ในส่วนของแบตเตอรี่ Venu สาม ในโหมดสมาร์ทวอทช์ใช้งานได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก วัน โหมด จี พี เอส สูงสุด ยี่สิบหก ชั่วโมง และโหมด จี เอ็น เอส เอส ทุกระบบ สูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมง โหมด จี เอ็น เอส เอส ทุกระบบพร้อมเพลง สูงสุด สิบเอ็ด ชั่วโมง ส่วน Venu สาม เอส โหมด สมาร์ทวอทช์ สูงสุด ยี่สิบ วัน โหมด จี พี เอส สูงสุด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง โหมด จี เอ็น เอส เอส ทุกระบบ สูงสุด สิบห้า ชั่วโมง โหมด จี เอ็น เอส เอส ทุกระบบพร้อมเพลง สูงสุด แปด ชั่วโมง สิ่งใหม่ที่ Garmin Venu สาม ให้มา ให้เซ็นเซอร์ตรวจจับค่า เอช อาร์ Gen ห้า โดยเซ็นเซอร์ทั้ง หก ตัวจะทำงานร่วมกันเมื่อทำกิจกรรม และทำงานเพียง สอง ตัวเมื่อไม่ได้ทำกิจกรรม เพื่อลดการใช้งานแบตเตอรี่ โดยตัวเซ็นเซอร์เป็นรุ่นเดียวกับ Fenix เจ็ด Pro และ Epix Pro Sleep Coach รับคำแนะนำและการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ โดยอ้างอิงจากอายุ ประวัติการนอนหลับ กิจกรรมระหว่างวัน ความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจ Nap Detection การติดตามการงีบหลับ โดยจะเริ่มนับหลังจากตื่นนอน หนึ่ง ชั่วโมง และหยุดทำงานก่อนเวลาเข้านอน หนึ่ง ชั่วโมง ในการงีบหลับจะไม่ประเมินช่วงเวลาการนอน Jet Lag Advisor ฟีเจอร์ที่ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวเมื่อเปลี่ยนโซนเวลา เช่น การโดนแสง เวลาเข้านอน การออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหาร และสารอาหารที่เหมาะสมเพื่อลดอาการ Jet Lag Advanced Body Battery แสดงแบตเตอรี่ร่างกายแบบกราฟ บอกระดับการลดลงของพลังงานในแต่ละช่วงเวลา รวมถึงบอกรายละเอียดของปัจจัยที่ทำให้แบตเตอรี่ในร่างกายเพิ่มหรือลดลง Recover Time เวลาในการฟื้นตัว เป็นค่าประมาณว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในการฟื้นตัวเต็มที่ และพร้อมสำหรับการออกกำลังกายครั้งต่อไปที่ความเข้มข้นเท่าไหร่ เวลาในการฟื้นตัวอาจอยู่ในช่วงระหว่างตั้งแต่ ศูนย์ ชั่วโมงถึง สี่ วัน Wheelchair Mode รองรับการใช้งานโหมดกีฬาสำหรับผู้พิการ โดยมีการปรับเปลี่ยนหน้าจอให้เหมาะสมกับผู้พิการมากขึ้น และในบางกิจกรรมยังมี On-Screen Muscle Heat Map Animate Workout ช่วยปรับท่าทางให้ทำกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้พิการอีกด้วย Recent App สามารถดูประวัติการใช้งานแอปต่างๆ หรือการทำกิจกรรมที่ผ่านมาได้ หน้าจอ Interface แสดงผลแบบใหม่ให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นและสวยงามมากขึ้น Large Font สามารถปรับฟอนต์ตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นได้หนึ่งขนาด มาสรุปข้อดีข้อสังเกตของ Garmin Venu สาม ข้อดีได้เซ็นเซอร์ใหม่ที่ให้มาเป็นรุ่นเดียวกับ Fenix เจ็ด Pro และ Epix Pro ข้อสังเกตในโหมดการงีบหลับ หากหลับๆตื่นๆไม่กี่นาที เซ็นเซอร์จะตรวจจับเป็นการ resting แทน
เป็นเจ้าของ Garmin Venu สาม ได้แล้ววันนี้ที่ TSMACTIVE ทุกช่องทางสามารถกดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปได้เลย หรือสอบถามผ่าน Line at TSMACTIVE ติดตามข้อมูลและไอเทมสุขภาพล่าสุดได้ที่ TSMACTIVE